ให้ป้าดูสิป้าป้าเหรออืมให้ป้าป้าดูดิ
ป๊าป๊าต้องอะไร
นี่นี่ดู
อืมอืมเออเออนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ดูเขาวาดป้าป้าเนี่ยเจ๊เบิ้งเจ๊ดูเขาวาดป้าป้าเนี่ย
ว้าย
เออ
ไหนนิชาว่าป๊าป๊าดิไหนนิชาว่าป๊าป๊าดิว่าไง
เออเขาจะไปไหนกันนะคะ
อาวาดพี่เอ็มสิเขาจะ
เขาจะ
ดูว่าป๊าป๊านะดูว่านิชานะ
ไปไหนมาไหนแม่ดูสิ
เอ้า
เขาจะช่วยกันหาทางไปร้านพิซซ่ากันไหนร้านพิซซ่าอยู่ไหนพี่บอสนี่ไงร้านพิซซ่า
ไม่สวยเลย ทำไมไม่ให้ระบายสวยๆอ่ะ เอ้า
นี่เราต้องเริ่มตรงนี้ อ่ะพี่บอสลองลากสิไปไหนไปร้านพิซซ่าไปทางไหนบ้าง
อยากค่อยเปลี่ยน
นี่นะพิซซ่าอยู่นี่นะ
เออ
พิซซ่าอยู่นี่นะ no เออได้ โอ้เยี่ยมเอาไป mountain สิ mountain อ่ะ ไป mountain สิ
ชอบ
นี่ mountain ต้องมาทางนี้
หักเลย เออ
จะทำหักทำไมอ่ะ จะได้เอาไปใช้ที่บ้านได้
ก็เราไปถอดกระดาษมันออกลูกยิ่งถอดกระดาษออกมันก็หัก
มาแม่จะไปร้านพิซซ่าแล้วนะ
จะให้ไปว่าจะไป
อ่าโน่ไปร้านพิซซ่า
ระบายสวย
จะให้จะให้ไป
อืออ่าพี่บอลลากสิเอาลากอ่าอ่าไปพิซซ่านะ
แล้วเรา
อ่าไปไหนต่อ
เราไปข้ามข้างอย่างนี้ค่ะ
ได้ได้ลากมาสิ
ไม่ไม่ใช่เป็น
เขาไปทางลัดด้วยนะเขาไปทาง
ๆก็นี่ไงระบายสวย
ตัวอย่างเขาให้มีให้ดูเนี่ย
นู้น
เห็นไหม
เย
ตรงเนี้ยเขียนอะไร
ต้องระบายแบ้บนี้ดิ
อ่ะ ไป mountain นี้มาทางนี้ อ่ะเริ่มต้นทางนี้
ทำเป็นไว้มาว่าทำให้ชาวดู
โอ้โห แล้วนิชาระบายเลยขนาดนี้ป้าจะทำให้ดูได้ไงอ่ะ
รักทำให้ดูหน่อย
เย้เยี่ยม ไหนไปเกาะ อันนี้เกาะ อันนี้เกาะเกาะ.